มาดูตัวนี้ Royal Impression นะครับ ไหลก่อนหลุดปากไปแล้วหมดแล้วแม่งหมดเลยแล้วหมดบนพื้นฐานที่ว่าหมดบนพื้นฐานที่ว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อด้วยร้านค้าแม่งซื้อเก็บ นะครับเพราะเกิดจากว่าผมต้องบอกงี้ Royal Impression เนี่ยปัจจุบันตอนนี้ในห้างเนี่ยมันจะเป็นตัวรุ่นที่เขาเรียกว่า พี บี คี โอ พัทธา Body Zone นะครับ Royal Impression เนี่ยจะเป็นอยู่ในกลุ่มของตัวโครงสร้างสปริง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวในกรณีเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นตัว Nature Touch จะเป็นสเปคต่ำกว่าตัว Royal Im แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าอะไรสูงกว่าหรืออะไรต่ำกว่าแต่อยู่บนพื้นฐานที่ว่าชอบหรือไม่ชอบกับมิติการนอนแบบไหนแต่ Royal Im ตัวเนี้ยมันจะเป็นสเปคที่เขาเรียกว่า feeling แบบนุ่มแน่นเน้นมิติการนอน based on บนผิวหน้ามีความนุ่มกระชับแต่ base ข้างล่างสปริงจะมีคำว่าแน่นทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้วเนี่ยมิติการนอนเนี่ยมันจะช่วยในการดันแผ่นหลังแต่ผิวหน้ามันจะตึงหน่อยทำให้ถ้าพี่รูปร่างน้ำหนักแบบ เก้าสิบ โลหรือร้อยโลนอนได้ผมต้องบอกงี้นะครับกับพี่ท่านไหนที่ต้องการสปริงแล้วชอบนอนสปริงแล้วรูปร่างใหญ่ ด้วย nature ของตัวสปริงทั่วไปที่พี่เห็นอย่างตามพวก Omazz Dunlop นะครับ Sealy สปริงของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะสปริงหัวกลม ที่หนึ่งจุดในแรงกดทับเนี่ยมันจะยืดหยุ่นยืดหยุ่นในทางเดียวแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยพอเป็นในส่วนของตัวโครงสร้าง Slumberland เนี่ยหนึ่งจุดในแรงกดทับเนี่ยมันจะกระจายเป็นสองทิศทางทำให้เวลาพี่นอนลงไปแล้วเนี่ยเรื่องของมิติการนั่งหรือมิติการนอนเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการประคองเรื่องรูปแบบการนั่งการนอนได้ค่อนข้างดีกว่า